เรียนนะครับ วันนี้เรามาต่อกันในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองนะครับ ต่อจากประเทศเมียนมานะครับ การพัฒนาของประเทศเพื่อนบ้านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ วันนี้เราไปประเทศลาวกันนะครับ ก่อนหน้านี้เราไปประเทศเมียนมาหรือพม่านั่นเอง อ่าวันนี้เราไปลาวกันนะครับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ ดูซิว่าเพื่อนบ้านของเราพัฒนายังไงนะครับ หาดู สิ่งที่ต้องรู้เลยวันนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ สิ่งที่ต้องรู้นะครับ มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของประเทศลาวนะครับ สามารถวิเคราะห์พัฒนานะครับ วิเคราะห์พัฒนาการนะครับ ทางประวัติศาสตร์ของประเทศลาวได้นะครับ และเห็นคุณค่าความสามารถนะครับ การอยู่ร่วมกันกับผู้คนนะครับ ของประเทศลาวนะครับ หาดู นี่คือแผนที่นะครับจำได้ไหมรูปนี้ รูปนี้จำได้ไหม เขาถามว่าประเทศเพื่อนบ้านมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศไทย ประเทศไหนบ้าง ดูนะ ที่ติดกับไทยเลย เวียดนามติดไหม เวียดนามติดไหม เวียดนามสีฟ้าฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยติดไหม ไม่ติดนะครับ อยู่ไกลมากเลย ส่วนเมียนมา เมียนมาติดไหมโอ้โห เมียนมาใหญ่มาก สีแดงๆเบอร์เลอร์เตอร์เลย เห็นไหมครับ ประเทศไทยอยู่ตรงกลางเลย กัมพูชา ประเทศลาวสีเขียวอยู่ข้างบน ทำไมประเทศเราสีเขียวรู้ไหมครับ ประเทศลาวป่าเยอะมาก เขาเยอะมากนะครับ ประชากรแปดล้านกว่าคนที่เหลือเป็นเขาหมดเลยนะครับ อ่า มาเลเซียอยู่ข้างล่างนะครับ สีส้ม มาดู ประเทศลาวตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกประตูชัยนะเนี่ย ประตูชัยสวยไหมครับ ประเทศลาว อ่า อันนี้นะครับ พระธาตุหลวงเวียงจันทร์ใครเคยไปบ้าง สองที่นี้ใครเคยไปบ้าง อ่า เนี่ย ประเทศลาวนะ สวยมากเลย อ่า ประเทศลาวก็มีปราสาทเหมือนกัน เห็นไหม ปราสาทหินวัดภูนะครับ ประเทศลาว มาดูประวัติศาสตร์ของลาวกันนะครับ ประวัติศาสตร์ของลาว โอ้ นี่ของลาวเปล่าเนี่ย สวยมากเลยนะครับ ราวห้าปีก่อนนะครับ ก่อนคริสตกาลนะครับ เขาบอกปรากฏหลักฐานที่ตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ยุคโบราณนะครับ ในบริเวณของลาวเนี่ย เนี่ย อยู่ตรงนี้แสดงว่ามีคนโบราณอยู่นะครับ ต้นศตวรรษที่หก ศตวรรษหนึ่งมีกี่ปีจำได้ไหมนะครับจำได้ไหมเอ่ย อ่า ต้นศตวรรษหนึ่งนะครับ ต้นศตวรรษที่หก ทศวรรษมีสิบครับ ศตวรรษมีร้อย สหัสวรรษมีพันนะครับ ต้นศตวรรษที่หก แสดงว่าหกร้อยปีที่แล้ว แสดงว่าก่อนหกร้อยปีประมาณนี้นะครับ ปรากฏหลักฐานวัฒนธรรมของชาวมอญ และชาวเขมรนะครับ อย่าอ่านชาวเขมรนะ อ่า บริเวณตอนใต้ของลาวในปัจจุบันเลยมีปราสาทด้วยนะครับ เป็นอาณาจักรขอม เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า วัฒนธรรมขอมที่ไปอยู่ลาว เหมือนไทยเลยไทยก็มีนะครับ ของไทยก็มี อารยธรรมขอมเข้ามานะครับ คือเขมรเนี่ย อย่างเช่นอยู่ศาลพระการอ่า ปรางสามยอดอย่างเงี้ยก็ใช่นะครับ เป็นอารยธรรมขอม คศหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสามครับ ตามตำนานของลาวได้กล่าว ว่า พระเจ้าฟ้างุ้มเนี่ยได้สถาปนาอาณาจักรชาวลาวเนี่ยขึ้น คืออาณาจักรล้านช้างเลย ลาวแรกๆเลยชื่อล้านช้างนะครับ โดยพระเจ้า ฟ้างุ้ม เป็นคนตั้งประเทศลาวขึ้นมา โดยมีศูนย์กลางนะครับ การกระจายอำนาจอยู่ที่เมือง เชียงดงเชียงทอง นี่ของลาวนะครับ ไม่ได้อยู่เวียงจันทน์เหมือนทุกวันนี้นะ พระเจ้าฟ้างุ้มนะครับ ตั้งอาณาจักรลาวขึ้นมาครั้งแรกอยู่ที่ลานช้างครับ ใช้ชื่อว่าเมืองเชียงดงเชียงทองนะครับ หรือเมืองหลวงพระบางนั่นเอง แรกๆอยู่ทางลาวตอนเหนือนะ แรกๆอยู่ลาวตอนเหนือ ใช้ชื่อว่าหลวงพระบางนะครับ พระองค์ยังได้นำพระพุทธศาสนิกายนะครับ พระพุทธศาสนิกาย เถรวาทเข้ามาเผยแพร่ในลาวด้วยอ่าให้พระพุทธศาสนาเข้าไปในลาวเหมือนกันกับไทยเลยนะครับ ต่อมานี่ใครเนี่ยมานั่งอยู่ตรง พระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนี่ย พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะครับคศ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะครับ กษัตริย์องค์นี้นะครับ เคยอยู่ไทยมาก่อนนะเนี่ย เนี่ย นะครับ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเนี่ย เคยมาอยู่ไทยนะครับ ก่อนหน้านี้ท่านมาอยู่ไทยนะครับ ถูกจับมาเป็น เขาเรียกอะไรอะ เฉลยศึกประมาณนี้นะครับ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะครับ พระนัดดาของพระเจ้า วิชุลราชนะครับ ทรงย้ายเมืองหลวงของล้านช้างนะครับ จากหลวงพระบางมาอยู่ที่เวียงจันทร์อ้าว จากที่เหนือสุดลงมาอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อ หลีกหนีอิทธิพลนะครับ ของอาณาจักรตองอูพม่า เพื่อหลบการมาตีของพม่า แสดงว่าตอนนั้น พม่าล่าอาณานิคมนะครับ เหมือนโดน เหมือนที่เขาเข้ามาในไทยเลยพม่านะครับ เพื่อหลบหนี อิทธิพลของตองอูนะครับ หรือพม่านั่นเอง คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดนะครับ ถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม อ่า ด้วยความอ่อนแอของสงครามภายในส่งผลให้อาณาจักรล้านช้างนะครับแตกแยกออกเป็นสามส่วนคือ ล้านช้างหลวงพระบางล้านช้างเวียงจันทร์และล้านช้างจำปาสักคือตอนเหนือตอนกลางตอนใต้จำปาสักนี่อยู่ ติดโซนจังหวัดอุบลนะครับคือลาวตอนใต้นะหลวงพระบางหลวงพระบางนี่จะอยู่ตอนเหนือติดแถวแถว ประเทศติดประเทศไทยก็เชียงรายพวกเนี้ยนะครับแถวแถวเหนือ นะครับแถว เชียงรายเชียง อะไรเชียงขวางพวกเนี้ยมั้งนะครับล้านช้างนะครับพวกเวียงจันทร์ในเวียงจันทร์เนี่ยล้านช้างเวียงจันทร์เนี่ยติดหนองคายอ่าหนองคายทั้งหมดเลยยาวไปถึงบึงกาฬนะครับพวกเนี้ย ส่วนล้านช้างจำปาสักนะครับจะติดแถวแถว อ่าอีสานตอนใต้นะครับคืออุบลราชธานีอำนาจเจริญพวกนี้ นะครับ อ่า ประเทศลาวนะครับ ประเทศลาวอยู่ใต้การปกครองของสยามนานถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ปีสยามนะครับก็คือชื่อเดิมของประเทศไทยประเทศลาวอยู่ใต้การปกครองของประเทศสยามนะครับถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ปี จนเกิดวิกฤตการณ์นะครับรศหนึ่งหนึ่งสองสยามต้อง ยกดินแดนลาวทั้งหมด ให้ฝรั่งเศสนะครับ อ่าเรื่องนี้โอ้โหถ้าเรียนปกติครูจะเล่าให้ฟังยาวอยู่นั้นเนี่ย นะครับ เรื่องที่ทำไมไทยต้องเกิดวิกฤตการณ์รศหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยทำไมต้องยกลาวให้ทั้ง ประเทศนะครับแต่ก่อนลาวเป็นของไทยนะครับสังเกตจากภาษาการพูดวัฒนธรรมการกิน จะคล้ายกับคนอีสานนะครับ อ่าครูอยากเล่าให้ฟังอย่างเลย นะครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับกองทัพญี่ปุ่น บุกรุกเข้ามาในลาวนะครับขบวนการลาวอิสระจึงได้ประกาศเอกราชเพื่อนะครับเพื่ออะไรนะครับ เมื่อญี่ปุ่นแพ้สงครามลาวจึงตกอยู่ในอำนาจของฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งสองรอบเลย เออกะจะรอดอยู่แล้วนะครับคศหนึ่งเก้าห้าสามนะครับลาวได้รับเอกราชจากฝรั่งเศส อย่างเป็นทางการนะครับสถาปนา พระราชอาณาจักรลาวนะครับ โดยมีสมเด็จ พระเจ้าศรีสว่างวงศ์เป็นพระมหากษัตริย์นะครับพระองค์แรกของลาวในยุคใหม่ นะครับอ่า อ่ามีวิดีทัศน์ด้วยมาดูลาวมีวิดีทัศน์ลาวด้วย ดูวิดีทัศน์ครับ เราก็เปิดเน็ตกัน ไม่ โจ๊กตัดโจ๊กอะไรเนี่ย เอาใหม่นะ ทำไมเน็ตช้าจังเลย อ่ะ มาแล้ว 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 อะไรเนี่ย
ลาวเป็นประเทศ
อ้าว อะไรเมื่อกี้ได้แล้วนะ มา มาได้แล้วครับ
ลาวเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศไทย จีน เมียนมา กัมพูชา และเวียดนาม ลาวเป็นประเทศที่ยังคงรักษาวัฒนธรรม และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในรูปแบบของตนไว้ได้มากที่สุด ลาวมีพื้นที่ สองแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ตารางกิโลเมตร เมืองหลวงคือเวียงจันทน์ ประเทศลาวมีประชากรประมาณ หกล้านห้าแสนคน ส่วนใหญ่เป็นชาวลาว และประชากรร้อยละ เจ็ดสิบห้า นับถือศาสนาพุทธ รองลงมาคือศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม ภาษาราชการคือภาษาลาว แต่ในประเทศลาวก็ยังมีการใช้ภาษาฝรั่งเศส และภาษาของชนเผ่าต่างๆอีกด้วย ระบอบการปกครองของลาวเป็นระบอบสังคมนิยม หากจะเรียกประเทศลาวแบบเต็มๆ จะเรียกว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หรือ Lao People's Democratic Republic มีประธานประเทศเป็นประมุข และมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำรัฐบาล ธงชาติของประเทศลาวมีความหมายดังนี้ พื้นที่สีน้ำเงินหมายถึงความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ของชาติ แถบสีแดงหมายถึงเลือดแห่งการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของชาวลาว และวงกลมสีขาวที่อยู่กึ่งกลางของธงชาติเป็นสัญลักษณ์ของดวงจันทร์ หมายถึงเอกภาพของชาติ วันชาติตรงกับวันที่สองธันวาคม ดอกไม้ประจำชาติคือดอกจำปาลาว หรือที่คนไทยเรียกว่าดอกลีลาวดี ดอกลีลาวดีเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมและมีหลายสี เป็นตัวแทนของความจริงใจและความสุขในชีวิต คนลาวจึงนิยมใช้ประดับในพิธีต่างๆ หรือทำเป็นพวงมาลัยไว้ต้อนรับแขก สกุลเงินของลาวคือกีบ ซึ่งหนึ่งบาทไทยจะเท่ากับประมาณ สองร้อยยี่สิบ กีบ สินค้าส่งออกที่สำคัญของลาวคือไม้ ทั้งไม้ซุง ไม้แปรรูป และผลิตภัณฑ์จากไม้ ถ่านหิน และเสื้อผ้าสำเร็จรูป สินค้านำเข้าที่สำคัญคือรถจักรยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องอุปโภคบริโภค สถานที่สำคัญของลาวมีหลายแห่ง เช่น ประตูชัย ตั้งอยู่ที่เมืองเวียงจันทน์ สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงประชาชนชาวลาว ผู้เสียสละชีวิตในสงครามคอมมิวนิสต์ลาว พระธาตุหลวงนับเป็นปูชนียสถานอันสำคัญยิ่งแห่งเวียงจันทน์และเป็นศูนย์รวมใจของประชาชนชาวลาวทั่วประเทศ นอกจากเมืองเวียงจันทน์แล้ว สถานที่สำคัญอีกแห่งคือเมืองหลวงพระบาง ซึ่งเป็นเมืองมรดกโลก
นี้ก็คือสำนักงานขององค์การยูเนสโก
ค่ะ
ถือว่าเป็นองค์การที่ได้มาดูแลการก่อสร้างการสร้างบ้านถนนหนทางต่างๆ
อืม
ถือว่าหลวงพระบางได้รับเกียรติให้เป็นเมืองมรดกโลกในปีพศสองห้าสามแปด
ค่ะ
โดยภายหลังที่ได้รับเข้าเป็นมรดกแล้วการสร้างบ้านจะต่อเติมเสริมแต่งบ้านหลังไหนอยู่ติดริมถนนใหญ่ต้องได้รับการอนุญาตจากองค์การยูเนสโกทั้งหมดเลย
ค่ะ
ถือว่าในหลวงพระบางได้รับเข้าเป็นมรดกเนี่ยได้หมดเลยทั้งตัวเมืองทั้งผู้ทั้งคนทั้งวิถีชีวิต ก็มีมีการกำหนดบางอย่างนะคะ บ้านนี่ความสูงไม่เกินสองชั้นจากหน้าถนน โดยมีกำหนดว่าตัวเมืองเนี่ยมีสามระดับ
ค่ะ
ระดับหนึ่งนี่ความสูงไม่ให้เกินเก้าเมตร
อืม ค่ะ อือ ๆ
ระดับสอง สิบเอ็ดเมตร
อืม
ระดับสาม สิบสามเมตร
ค่ะ
เนี่ยเหลือจากสี่เขตอยู่ในตัวเมืองที่ได้รับเข้าเป็นมรดกแล้วจะสร้างตึกกี่ชั้นกี่ชั้นก็ได้
ก็ได้อ๋อ
แต่ต้อง ต้องได้รับการอนุญาตให้ก่อสร้างก่อน
อืม
คือบางบ้านเนี่ยบางท่านอาจจะเห็นที่ผ่านมาบางบ้านเนี่ยข้างในมันจะเป็นไม้ไผ่สานกระแตะสานเราจะเรียกกันว่าฝาต็อกซี่
อืม อืมแท็กซี่
อืม หากบ้านหลังไหนเป็นแบบนั้นในการบูรณะก็ต้องให้เป็นแบบนั้นเหมือนเดิมเอาไม้ไผ่สานอยู่ข้างในแล้วก็ปูนโอบสองด้านข้างนอกให้เหมือนบ้านเดิมเลยเนี่ย
อ๋อเพราะว่าไม่งั้น อ๋อ
ในการรักษากันไว้ก็อย่างนี้เนาะไว้นักท่องเที่ยวลูกหลานได้ดูได้ชมกันเนาะวิถีชีวิตแล้วก็บ้านเรือนเก่าๆแบบนี้
แต่ถ้าหากใครอยากเห็นภาพรวมของเมืองนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ก็ต้องยอมเหนื่อยสักเล็กน้อย กับบันได สามร้อยยี่สิบแปด ขั้น ที่จะพาเราขึ้นไปบนยอดของภูสี และชมความงามของพระธาตุภูสี ที่มีอายุเก่าแก่ถึง สองร้อย กว่าปี แต่กิจกรรมยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่ได้มาเที่ยวหลวงพระบาง เห็นจะหนีไม่พ้น การได้มานั่งดื่มด่ำภาพของแม่น้ำโขง พร้อมกับชมพระอาทิตย์ตกในยามเย็น
อ่ะเป็นไงบ้างนะครับ กับ ประเทศลาวมีดิทัศน์ของลาวนะครับ ถึงในแล้วของเรา ต่อกันเลยนะครับ คำถามนะครับหลังวิดีโอนะครับนักเรียนตอบคุณครูได้หรือเปล่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับมีพรมแดนติดกับประเทศใดบ้างอ่าตอบได้หรือเปล่า ประเทศลาวมีชื่อทางการและมีเมืองหลวงชื่ออะไรตอบคุณครูได้หรือเปล่านะครับ ผู้คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาใดบ้างนะครับมากที่สุด ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาใดมาดู ลาวนะครับชื่ออย่างเป็นทางการคือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลเลยนะครับ มีประเทศเดียวนะครับที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล ไปข้างบนก็ติดกับเวียดนามออกไปทางซ้ายก็ติดกับ เมียนมาครับออกมาทาง ด้านล่างก็ติดกับประเทศไทย <laughs> ออกไปทางขวาติดกัมพูชาออกไม่ได้เลยครับประเทศลาว อ่านี่คือที่ตั้งและอาณาเขตของประเทศลาวครับ มีประเทศเพื่อนบ้านล้อมรอบตั้งห้าประเทศนะครับ การปกครองนะครับเป็นสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะครับ เป็นประเทศที่ปกครองระบบสังคมนิยมนะครับ แต่เราใช้ระบอบประชาธิปไตยประชาชน นะครับ ยังมีแบบ ประธานประเทศนะครับหรือประธานาธิบดีเป็นประมุขเขาไม่ได้ใช้ กษัตริย์ระบบกษัตริย์เหมือนเรานะครับ เศรษฐกิจและทรัพยากรนะครับที่สำคัญของเราเลย ภาวะเศรษฐกิจของเรานะครับมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นตามลำดับแต่เปลี่ยนไปเป็นระบบเศรษฐกิจเสรีการตลาด เมื่อพอศอสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับลาวมีทรัพยากรที่สมบูรณ์มากเลย เห็นไหมมีทั้งแร่ทองคำแร่ ดีบุกพวกเพชรพลอยต่างๆมีหมดเลยด้านภาษาครับ เราใช้ภาษาเป็นทางการเลยใช้ภาษาลาวเป็นทางการนะครับ และภาษาพูดเขียนนะครับส่วนใหญ่ในกลุ่มประเทศลาว ลาวเทิงคือเทิงคือข้างบนนะครับ และชาวลาวสูงยังคงใช้ภาษา ประจำเผ่าอยู่นะครับลาวก็มีหลายเผ่า นะครับและมีหลายเผ่าที่เหมือนไทยด้วยพวกเผ่าภูไทยเผ่าไทยใหญ่ต่างๆเหมือนเหมือนไทยนะครับ อ่า ศาสนาส่วนใหญ่ของลาวนะครับร้อยละเจ็ดสิบห้านะครับหรือร้อยละหกสิบทั้งหมดเลย นับถือศาสนาพุทธนะครับที่เหลือก็จะเป็นศาสนาคริสต์และก็ศาสนาอิสลามนะครับ ด้านวัฒนธรรมนะครับ มีความคล้ายคลึงกับ ภาคอีสานของไทยเห็นไหมนะครับ พวกคำพูดต่างๆจะคล้ายกับแถบอีสานนะครับ ลาวนะครับ ใช้ผ้าไหมมัดหมี่ด้วยเห็นไหมอ่า และลายจกใช้ผ้าถุงนะครับผ้าถุงลายมัดหมี่ลายจกเหมือนชาวอีสานเห็นไหมมีการเป่าแคนเหมือนกันเลยนะครับ ในด้านดนตรีนะครับ ลาวมีแคนเป็นเครื่องดนตรีประจำชาติ มีหมอขับหมอลำเหมือนบ้านครูเลยนะครับเหมือนแถบอีสานเลย ประเพณีทางพุทธศาสนาอื่นๆนะครับเช่นวันมาฆบูชาวันสงกรานต์วันออกพรรษา บุญข้าวประดับดินบุญข้าวฉากบุญข้าวสากนะครับ บุญพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ในเดือนสิบสองเป็นต้นไปนะครับ เห็นไหมเหมือนกับแถบอีสานเลยนะครับแถบภาคกลางบางจังหวัดก็มีนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูจะถ่ายใบงานให้นะครับแล้วก็ใบความรู้ให้นะครับ โอเคครูจบขอจบแค่นี้นะสวัสดีครับ